ดื่มทุกวันได้ทุกวันใช่เลย
ฉันได้พบ เธอเพราะความฝัน
ซุปเปอร์ชิลสีทนตัวจริง พิสูจน์จากการใช้งานจริง
ปลอบโยนกัน วันที่เสียใจ
เมจิกฟาร์ม คัดสรรสิ่งดีๆวัตถุดิบจากธรรมชาติ
รวมยินดี วัน
นายต้องซื้อโปรแกรมมาลงก่อนสิ ไม่ได้ ผิดกฎหมาย ใช่ มันไม่เกี่ยวกับนาย แต่มันเกี่ยวกับฉันโว้ย
นี่ว่ากันมานี่ก็ใกล้วันเกิดน้องหนอแล้วนะจ๊ะปีนี้อยากได้อะไรเอ่ย
บ้า เหลืออีกตั้ง5 เดือน
แป๊บเดียวเองอยู่กับน้องหนอเนี่ยเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกเลย
โทษทีนะ คู่สมรสเขากำลังพิจารณาวาระกันอยู่น่ะ
ใครมาอีกแล้วนะ สาม มา เปิดเองก็ได้ มาแล้วมาแล้ว สวัสดี
สำหรับน้องหนอจ้ะ
ขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลยอะ เนื่องในโอกาสอะไรคะ
อ๋อเนื่องในโอกาสที่พี่ระอยากจะให้ไงจ๊ะ
อุ้ยพี่ละก็
แล้วนี่ก็เนื่องในโอกาสที่เราได้มาเป็นเพื่อนบ้านกันไงจ๊ะ
อุ๊ย
นี่จ้ะน้องหนอ
มันจะดีเหรอคะสีอะไรอะ
ลืมแล้วไงว่า ฉันก็เป็นเพื่อนบ้านเหมือนกัน
ลืมได้ยังไงกันเรานี่สำหรับแกไอเอกอย่างดีเลยนะวะเนี่ย
ขอบใจมากเหนื่อยแล้วน้องนึกว่าไม่ได้ซะแล้ว เสียอะไร เฮ้ย อะไรกันไอ้น้องไอ้น้องฮะ
เฮ้ย ได้ไงวะเนี่ย สงสัยคนขายหยิบผิดแน่ๆเลยไม่เป็นไรนะอ่ะให้น้องหนอหมดเลยจ้ะ
ให้อีกเหรอคะอุ้ยไม่ดีมั้งคะ
จะแอมทำไมเนี่ยแล้วยืนแกกาทำไมไปได้แล้ว
เออไปก็ได้
อุ้ยแกะยากอันนี้สงสัยจะแพง
บ้านฉัน
อุ้ย ลืม ไอ้นะ
อ่ะ บ๊ายบาย
มีขนมเค้กไหมครับพี่สมนึก
กาแฟปั่น2ครับ
เฮ้ย ข่าวด่วน รถไฟชนกันเทกระจาดเพนกวินตายเกลื่อน สม
เก่งเนาะ อ่านหนังสือพิมพ์กลับหัวก็ได้
เฮ้ย ละครอะไรเนี่ย โอ้โห พ่อจ๋าอย่าโหดมาก หนูอยากเป็นนักบินเอ้ยน่าสงสาร
ช่องไหนอะไม่เห็นเคยได้ยินเลย
ช่องไหนอะเหรอนี่เดี๋ยวเล่าเรื่องย่อให้ฟังวะ
ละครไม่สนุกหรอกอ่านนี่ดีกว่า วังวนชีวิตนี่น้องชายจอมกวนโดนพี่ชายไล่ออกจากห้องไม่มีที่ซุกหัวนอนต้องระเหเร่ร่อน เศร้ามากเลย
อ่านตรงไหนอะ ไม่เห็นมีเลย
อ้าว อรุณสวัสดิ์ครับคุณไอติมแหม บังเอิญจังเลยนะครับ อ้าว วันนี้มีเรียนด้วยเหรอครับคุณไอติม อ้าว สวัสดีครับ มาออกกำลังกายด้วยกันไหมครับคุณไอติม อ๋อ ปกติผมก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวนี้แหละครับ วันนี้อากาศดีจังเลยนะครับ
รู้ไหมว่าหน้าเราในตอนนี้เนี่ยเหมือนน้องหยาดกับน้องเป้ยรวมกันเลยนะ
ยังไงเหรอ
น้องหยาดกับน้องเป้ยรวมกันน่ะเหรอก็กลายเป็นน้องเย้ย <laughs> ไม่หาว่ะ
ไม่ได้ไปทำงานก็ไม่ได้อ่านหนังสืออยู่ดี
นั่นดิ
อยู่ว่างๆอ่ะ ก็อ่านหนังสือไปสิมานั่งทำหน้าเป็น
น้องเย้ยอยู่ได้
อ่านไปอ่ะก็ไม่มีทางติดหรอกเพราะว่าฝนน่ะไม่ได้ไปเข้าค่ายว่าที่คุณหมอน่ะสิ ไม่อ่าน
อ่าน
ไม่อ่าน
อ่าน
ไม่อ่าน
อ่าน
ไม่อ่าน ไม่อ่าน อ่าน
ไม่อ่าน
เพี้ยนหรือเปล่าเนี่ย
คุณอยู่ตรงข้ามห้องไอติมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่คุณจะกลับแล้วเหรอครับ
อ๋อเปล่าแล้วครับคือพี่ผมก็นัดเพื่อนมาเลยยังกลับไม่ได้
เอ้าทำไมอะครับ
ผู้หญิงไง
ฮะ
ก็อย่างว่านะ
เฮ้ย
ทำไมอะ
คือเมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งเห็น
ก็นั่นแหละครับกิ๊กของเขาผมเลยโดนเฉดหัวมาได้ไง
ผู้ชายนะครับที่เข้าไปน่ะ
ฮะ จริงเหรอ
สองคนครับ
เฮ้ย บ้าน่ะ เป็นไปได้วะ ไม่จริงมั้ง
เอาอย่างนี้ครับถ้าคุณไม่เชื่อนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปดูให้เห็นพร้อมๆกันเลยดีไหมครับ ไปครับออกมาครับ
พี่กวิน พี่กวิน
อะไรของแกวะ จะรีบกลับมาทำไมฉันยังไม่เสร็จธุระเลย
เฮ้ยนี่อย่าบอกว่าพี่อยู่กับ
ก็บอกแล้วว่าอยู่กับเพื่อน นี่ แกจะไปไหนก็ไปเลยไม่ต้องกลับมาเลยถ้าฉันยังไม่เสร็จ
อะไรวะ
มีอะไรเหรอ
อ้าวไอติม
อ้าว นี่คุณไอติมไม่ได้อยู่ในห้องนี้หรอกเหรอครับ
จะบ้าเหรอ ตาฝาดแล้วล่ะฉันจะเข้าไปอยู่ในห้องพี่เขาทำไม เสียชื่อกุลสตรีหมด
นี่ วันหลังเนี่ยกลับไปแล้วกินผักบุ้งเยอะๆนะตาจะได้หวาน
ทำไมอะครับ
เอ้าตาจะได้ไม่ฝาดไง
อ๋อ
เป็นคนคนหนึ่งที่ชีวิตไม่มี
แล้วกินอะไรยายถึงหวานนะครับ
แหมเล่นมุกเป็นด้วยนะเราเนี่ย
จะทำยังไงเมื่อข้างในฉันว่างเปล่า
เปล่าถามจริง
จะมีอะไรเปลี่ยนจิตใจที่เคยแสนเศร้า